ประกาศ ประกาศ สำหรับทุกท่านที่ต้องการต่อแถวขึ้นสวรรค์ในวันนี้ ขอให้ทุกท่าน เรียงคิวกันให้เป็นระเบียบ เพื่อเสริมสร้างความดี เสริมสร้างบารมี ให้ส่งเสริมตัวเราได้ขึ้นสวรรค์อย่างแท้ทรู
ตั้งแต่ฉันได้เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ฉันไม่เคยต้องมานั่งต่อแถวแบบนี้เลยเฮ้ยใส่คิวไอ้โดเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือแบบว่า
เอ้ยเขาก็บอกแล้วว่าการที่เรามาต่อแถวขึ้นสวรรค์ เราก็จะต้อง มีความซื่อสัตย์สุจริตและที่สำคัญเราต้องไม่เบียดเบียนกันและกันนะ และที่สำคัญอีกอย่างเธอต้องรักษาศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลเก้าศีลยี่สิบ เหมือนกับฉันคนนี้ ที่รักษาศีลไม่เคยเปลี่ยน ฉัน ไม่เคยกินเนื้อสัตว์ไม่เคยกินผักไม่เคยกินวิตามิน
เขามีชีวิตรอดมาได้ไงถึงทุกวันนี้ โอ้นั่นนะดิ
ดูอย่างคนข้างหลังเธอสิ เขาไม่กล้าแม้แต่จะดึงกรอบรูปออกจากหัวด้วยซ้ำ
เออแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนข้างหลังเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ ประกาศ เนื่องจากตอนนี้มีผู้ต่อคิวขึ้นสวรรค์เป็นจำนวนมาก ทางเราจึงเห็นว่า ใครที่แต่งตัวได้แปลกที่สุดควรจะได้ขึ้นสวรรค์ก่อน คนที่มีความ create มีความคิดสร้างสรรค์โดยเฉพาะคนคนนี้ แล้วก็คนนี้ ส่วนคนที่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ใส่ชุดธรรมดา แล้วก็ดูจะรักโรงเรียนมาก ก็ขอให้ไปต่อที่ท้ายแถวนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน เขาหมายถึงพี่หรือเปล่า แล้วทำไม โอ้โห ลำดับมันถึงได้แบบว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้ล่ะ เฮ้ย แต่ตอนนี้พี่ก็อยู่ลำดับที่เจ็ดแล้วนะคะ มาดูกันว่าพี่จะตุยก่อนหรือเปล่า
ยินดีด้วย ตอนนี้เธอต้องเลือกแล้ว ว่าเธอจะให้คนข้างหลังขึ้นมา หรือเธอจะยืนอยู่เป็นที่หนึ่งแบบนี้
ขอเลือกยืนหนึ่งดีฝ่า
เธอแน่ใจนะ ว่าเธอจะยืนหนึ่ง
แน่ใจดิ ใช่ดิ ก็คือต่อแถวมาตั้งนานก็เพื่อเป็นที่หนึ่งไหมอะ
แล้วเธอแน่ใจนะว่าคนข้างหลังมันจะมาแหย่มเธอเอาเฮ้ยไปไหนเลยพูดไม่จบเลย
และแล้ว เราก็ได้ขึ้นสวรรค์ บนสวรรค์คือสวยงามมากค่ะทุกคน มีหลายคนที่อยากจะมายืนในจุดนี้ แต่ว่า
พวกเขากำลังต่อแถวกันสู้เขานะ ต่อไม่ได้ตกนรกไปหายมบาลแน่นอน
ดูดิทุกคน คือมีคิวยาวมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วค่ะ เวลาที่เราจะขึ้นสวรรค์ มาดูกัน เออ เดี๋ยวก่อนนะ คุณคือ
ฉันคือเทวดา เดี๋ยวก่อนนะ คือต่อคิวมาตั้งนานเพื่อมาเจอสิ่งนี้เหรอ ฉันคือเทวดา ถ้าเธออยากจะเต้นกับฉันก็มาเต้นเลย เมลอน เฮ้ยเมลอนมาละเลย เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ ฉันมาผิดที่หรือเปล่า และเมื่อเราขึ้นสวรรค์มาแล้วนะคะ เราก็จะได้ไอเทมมา แล้วตอนนี้นะคะ เขาก็เหมือนเป็นเวอร์ชันทดลองไว้ทุกคน เขามีไอเทมอยู่ประมาณสามไอเทมนะคะ แล้วมันก็จะวิบวับแบบนี้เลยหุยคนข้างหน้าของเราคือเขาได้ไปกี่ครั้งแล้วอะ ไม่ต้องอิจฉานะ ทำดีทำได้ ทำทันที เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน คือเราต้องเล่นอีกกี่รอบถึงจะได้ครบ เล่นจนกว่าจะตุยกันไปข้างหนึ่งเลยค่ะ พี่